แม่คะพ่อครับเรากดวิดีโอถ่ายรูปไหม
กินข้าวกินข้าวอย่าเพิ่งเล่น เอาหนูไปกดไลฟ์สดปิดแล้วเหรอ
ไม่มันไม่มีเขานอนแล้วไงหนูก็เลยมาอยู่นี่ไง
อ๋อดูดีอีก
เฮ้ย อ่า
อร่อยไหม อยู่กินกับอะไร
หน่อไม้แล้วก็เห็ดตัวนี้
มัสรูม กินข้าวก่อนครับผลไม้อย่าเพิ่งกิน เป็นไงพี่เก่งฮ้อนบ่
เห็นแบบว่าก็แล้วแต่ผักมัน
ทำดีๆครับมันจะติดคอ จะกินสละด้วยไหม สละยากครับกินไหม
พัดลมตัวนี้มันบ่เย็นแบบนี้
ฮ้อนป่ะแม่
ฮ้อน แต่พออยู่ แม่ว่าไ
ว่า
เข้าบ้าน
ฟอันนั้นฮ้อนกว่าไฟอันนี้
เข้าบ้านจะได้เปิดแอร์
อืม
ทำไมหนูอิ่มแล้วเหรอครับ
เห็นเยอะมากเลย
กินข้าวเสร็จก็ตามด้วยผลไม้นะครับ กินช้าๆลูก
หนูกินกับอะไรอ่ะ
หน่อไม้กับข้าวเหนียวนั่นแหละ
ของชอบ
อร่อยไหมลูก บอกท่านผู้ชมดิ อร่อยไหม แรมบูตัน เซเว่น เนี่ยถ้าหนูทำเก่งแบบนี้นะป๊าป๊าจะซื้อขาตั้งกล้องมาดีๆแล้วพาหนูกินเนี่ย หนูจะได้เป็นนักกินเหมือนน้อง ชื่ออะไรนะ น้องสมายของแท้นะ หนูเคยดูไหมน้องสมายนะ